วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ความดีงามของหนุ่มๆจากช่องวัน 31 ค่ะคุณผู้ชมยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ มีอีกหนึ่งหนุ่มซึ่งเป็นคุณหมอหน้าใส นี่ หมอเน๋ง ศรัณย์ไอ้ยาเห็นไหมล่ะหน้าใสไหมแต่ที่บอกว่าความดีงามของเขาคุณผู้ชมหลายคนรู้กันดีว่าเขามีคลินิกดูแลรักษาสัตว์แบบครบวงจรเนาะที่ชื่อว่า Hato Pet Wellness Center แต่ยังมีอีกหนึ่งความฝันใหญ่เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือการเปิดโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่เป็นโรงพยาบาลสัตว์ แล้วเน่งเขาถ่อมตัวมากนะคุณผู้ชม เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วตัวเองอ่ะก็ไม่ได้มีคนแบบเป็นคนที่หัวธุรกิจขนาดนั้นหรอกครับ
เหรอ
แต่ว่าคลินิกเป็นยังไงเปิดมาแค่ 3 ปี ขยายไป 5 สาขาแล้วจ้า
เออพี่ว่ามีแล้วล่ะครับเหน่ง
มีนะเหน่งทีนี้แผนการสร้างโรงพยาบาลสัตว์ที่วาดฝันเอาไว้เนี่ยจะยิ่งใหญ่แค่ไหนให้เจ้าตัวเล่าดีกว่าค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ เติบโตได้ขนาดนี้เนอะตอนแรกที่ทำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่ทุกคนแบบตอบรับดีอะไรเงี้ยทุกคนให้การสนับสนุน มาตลอดอะไรเงี้ยใช่อนาคตก็จะถ้ามีแผนก็จะคิดว่าอาจจะสร้างโรงพยาบาลใหญ่ๆสักที่หนึ่งรวมตัวเพื่อนๆที่แบบไปเติบโตกันมาแล้ว หรือว่าแบบไป เก่งกันด้าน specialist ต่างๆ กันมาแล้วอะไรเงี้ยเอามารวมกันเป้าหมายที่แบบเคยคุยกับเพื่อนๆแบบรุ่นเดียวกันในสมัยเรียนไว้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวทุกคนย้ายไปเติบโตกันก่อนแล้วเดี๋ยวก็กลับมารวมกัน ผมว่าคิดว่าน่าจะสักอยากให้ภายใน 5 ปีนี้แล้วกัน
โอ้โห คุณผู้ชมการวาดความฝันเอาไว้อะแล้วยิ่งแบบเป็นการทำงานที่ได้ทำงานกับเพื่อนๆอะ
ฮะ จริง
แล้วเพื่อนๆก็รักเหมือนเราอะรักในงานเดียวกันนี่มันเป็น
เออ
passion ที่อยู่ในความฝันของใครหลายๆคนเลยนะ
ใช่เพราะว่าเวลาเราเรียนจบแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอกับเพื่อนแล้วเนาะแต่ความคิดถึงพอได้กลับมาเจอกันทำงานด้วยกันแบบนี้ทุกวันมีแต่ความสนุกไงพี่ฝากเหน่งไว้ด้วยละกันเพราะว่าพี่ก็เลี้ยงสัตว์
ใช่ เราไม่ได้เป็นหมอ
<laughs> เหรอ
เราทำงานกับเขาไม่ได้
ไม่เอาลูกเราไปส่งที่โรงพยาบาลเขาไง
อ๋ออันนั้นอะโอเค
เอออะ
แม่